ครับสำหรับตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ใน ชั้นพลอยแล้วนะครับในอุโมงค์พลอย ความน่ากลัวก็ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับ การเข้าอุโมงค์นะครับความอันตรายความ มีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะดูยังไง ว่า ชั้นพลอยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ ตอนนี้ก็ในอุโมงค์ยังแคบอยู่นะครับเรายังไปได้ไม่ไกลมาก ก็ขวา
เขาแรงมือไปเลยอ่ะถ่ายแล้วใช่ไหม อ่ะได้ได้อยู่
ก็ มันจะมีชั้นพลอยนะครับชั้นกรวด แล้วพลอยจะติดอยู่ชั้นหน้า นี่นะครับชั้นกรวดที่เป็นกรวดนะครับส่วนชั้นบนนี้เป็นดินเห็นไหมครับ ความแตกต่าง อันนี้จะมีกรวดผสมอยู่เนี่ย ความสูงของเขาอยู่ระดับนี้ แล้วพลอยจะติดแค่ชั้นหน้านี้เท่านั้นส่วนมากแล้วนะครับ น้อยครับที่ว่าจะลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเรามาให้ดูครับวิธีการหาของเรา เราก็จะแซะ หน้าไปนะครับ กวด มีทั้งหินกระบกนะครับ มีกรวดแดง ลักษณะของกรวดนะครับ ก็ ถ้าลักษณะนี้นะครับผมคิดว่ามัน เป็นกรวดลักษณะใหญ่หน่อย กรวดมันจะใหญ่นะ ไม่ใช่กรวดซิปนะ แต่พลอยน้ำดีๆส่วนมากจะอยู่ติดกับ หินนะครับ จะใสเหมือนจะเป็นร่องน้ำ นะครับจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเลยนะครับ อันนี้อะไรนะครับ แข็งหินขาว หินขาว นี่เราหินขาวอีกแล้วนะครับ หินขาวเยอะ นี่ อันนี้คือกรวด ดานนะครับ เราจะมีให้เราไหมครับชุดนี้ แต่กวดสวยดีเหลือเกิน เอามา เราต้องล้วงไว้ก่อนนะครับแล้วทำการเปิดอุโมงค์ ไม่อย่างนั้น อาจเลยหน้านี้อาจเลยชั้นพลอยได้ อาจกินชั้นพลอยไป เราต้องล้วงให้หมดก่อนแล้วจะเปิดอุโมงค์ง่ายขึ้น นี่จะเห็นชั้นของเขาได้ชัดเจนนะ ชั้นอยู่ตรงนี้ นะ ชั้นของเขา ตรงนี้ก็เป็นดินนะครับ จะไม่มีกรวดหรือว่ามีอะไรผสม นะ
เสียงจะผิดกัน
เงียบไปเลยนะ ตอนนี้ยังไม่เจอพลอยเลยนะครับ
เสียงเพราะ
แค่กรวดอย่างเดียว รู้สึกมันจะผุกๆนะครับ รู้สึกจะทะลุหรือเปล่า ฮะ ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ชั้นเริ่มร่วนนะ ร่วน เฮ้ย แปลกๆว่ะ
มันเลื่อนๆปุ๊บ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 
น่าจะเจอของเก่าแล้ว ฮะ โอ้โห ใช่จริงๆเลยครับ อุโมงค์เก่าครับ ลูกร่อนหายนะครับ
อืม
ลูกร่อนหายหมดเลย
มา ทางนู้นมา ต้นเรียนน่ะ
ฮะ ฝั่งนี้ เนี่ยมันแค่นี้เนี่ยหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ยมันมานี่ฮะ
ก็มาถึงนี่ พลอยห่างแล้วเขาเลยหยุด
ฮะ
หายหมดเลยลูกดอน
โอเคพี่ ลองดูกัน หายหมดเลยลูกร่อนไปหมดแล้วนะครับแสดงว่าเป็นของเก่าแล้วก็ฉีดน้ำลงมา ผิดหวังเลยครับอุโมงค์นี้ ไม่มีลูกร่อนให้หา มีแค่นี้เอง เนี่ยแล้วก็ฉีดน้ำมาเนี่ย เละเทะแบะแบะมา พอดีกว่า เหลือขาไว้บ้าง
อืม
เราเอาไม่ได้แล้วนะครับช่องนี้
ปิด โอ้ย
อันตรายครับ
เปิดฝั่งนี้
เดี๋ยวล้วงเข้าไปอีกหน่อยแล้วกันอ่ะ ขึ้นมา
เอาป๋องให้หน่อย